ชีวิตคนเรามีแต่เข้าก็ออกกันเด้อ เข้าบ้านแล้วเราก็ <laughs> เราตักข้าว มาใส่ในจาน แล้วเราก็เอาช้อนตักข้าวใส่ปาก คือข้าวก็ออกจากชามอ่าแล้วก็เข้าไปในปากเรา แล้วเราก็เอาช้อนออกจากปากเออ <laughs> เราใส่เสื้อ พอเสื้อ ไม่สะอาดเราก็ ถอดออก เราใส่ถุงเท้า อืม พอกลับมาแล้วก็ อ่ารองเท้าล่ะ นี่ไง <laughs> เราเข้าไปในรถ <laughs> ไม่ใช่อยู่ในรถตลอดนะเออเราแหวนเพชรใส่นิ้ว เอาออกอีก <laughs> โอ้แปลว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย เห็นไหม ชีวิตเนี่ย เราอยู่ตำแหน่งนี้พอปลดเกษียณเขาก็ เอาออก <laughs> เออเห็นไหม <laughs> เรา มีดวงวิญญาณอยู่ในกายหยาบเสร็จแล้วเราก็ <laughs> ก็ ออกไหม เออ ตัวเราอยู่ในโรงพยาบาลแล้วอยู่ที่บ้านเขาก็ เอาออกใช่ป่ะจ๊ะเอ้ยแต่เป็นหัวหน้าชั้นนี่เก่งนะ ไอ้เรื่องเรียนนี่ไอ้ลูกใครหวานเนี่ย เออ เห็นไหมของที่อยู่ในวัฏสงสารนี่นะ <laughs> มีแต่อย่างนี้ทั้งนั้นแหละอืมพอไปอยู่บนสวรรค์นะ พอหมดบุญเขาก็ <laughs> นี่นี่เราก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะเออ อ่ะพอทำทานนี่นะเขาก็เอาเราออกจากฐานะยากจน เข้าไปสู่ฐานะเศรษฐีพอมีความตนีเขาก็ออกจากเศรษฐีมาเป็น <laughs> นี่ เออชีวิตในสังสารวัฏจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ทั้งสิ้นมาเลยไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของนะ มีแต่เข้าก็ออกเลย เออเอาไม่คิดไม่แปลกยิ่งคิดยิ่งแปลกนะครูไม่ใหญ่ขนาดใส่แว่นนี่นะพอไปถึงเวลาจะนอนก็ต้อง ออก เวลาเราเอาผ้าห่มคลุมตัวพอถึงเวลาเราก็ อืมออกทั้งนั้นเห็นไหม แต่มีที่หนึ่งที่หนึ่ง เข้าแล้วไม่ออก เออไม่บอกอ่ากูจะรู้ เออเออ ที่อายตนะนิพพาน นี่ ออกจากภพสามแล้วไม่กลับมา ท่านเข้านิโรธแล้วไม่ถอนถอย ไม่ออกเลย มีอยู่ที่เองนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่เข้าไม่ออกตรงนั้นแหละ อายตนะนิพพานเนี่ยที่ขึ้นไตเติ้ลมาเพื่อจะไปลงตรงนั้น